สวัสดีครับ อ้าว พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง สอ.เกษตรพาเลาะนะครับ มื้อนี้ก็พามาเลาะแถวแถวตำบลหนองนกเขียนนะครับ ตำบลหนองนกเขียนหรือตำบลนายูงบุนี่ อำเภอศรีธาตุนะครับ ตรงกับวันที่ 4 นะครับ 4 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ เฮาก็มาใส่อ้อยคือเก่านะครับ อ้อยสด 100% ครับผม สด สดจรดปลายนะครับ เบิ่งเอาโลดครับ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ สนองนโยบายรัฐบาลคักแท้เนาะ คือสดคักสดแน่แท้พ่อเอ้ย เบิ่งเอาโลดครับ บ่สดก็สิว่าจั่งใดครับ จูดก็บ่ให้จูดครับ อ้อยแปลงนี้เนื้อที่ประมาณ 7 ไร่ครับ บ่รู้ว่าสิได้เท่าใด น่าจะประมาณ 20 กว่าตันนี่แหละครับ เดี๋ยวไปก็บ่มีอ้อยมีหยังครับ พุ้นครับ ปานอ้อยพันธุ์ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย สิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ คนตัดก็หายากครับ นี่แหละครับ ตีใบลอนก็ลอนได้ส่ำนี้แหละครับ จักสิเฮ็ดจั่งใด เอา ก็สู้ต่อไปครับ เพราะว่าชีวิตเกษตรกรเฮามันเป็นจั่งใดล่ะ มันบ่เป็นราคาแหมครับ อ้อยบ่เป็นราคา มันบ่เป็นราคา ข้าวบ่เป็นราคา ยาง ปาล์ม สินค้าเกษตรทุกอย่างครับ บ่เป็นราคา แม้กระทั่งงัวนะครับ <laughs> งัวที่เลี้ยงไว้อยู่นี่ก็บ่เป็นราคานะครับ เบิ่งเอาโลดครับ คันเป็นสินค้าเกษตรบ่เป็นราคาเลย แต่ว่าคันแปรรูปมาแล้ว เป็นน้ำตาล เป็นยางรถ เป็นแป้งมัน หรือว่าเป็นข้าวสารนะครับ ราคาสูงลิ่วครับ คันแปรรูปแล้ว แต่ว่าคันเป็นของเกษตรกรนี่จั่งใดก็คือเก่าครับ ราคาบ่เป็นครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิรวยครับ เกษตรกรบ้านเฮา บัดต่างประเทศนะครับ ยกตัวอย่างข้าวญี่ปุ่นจั่งซี้ เขาคือขายได้กิโลละ 100 กิโลละ 80 ครับ มีแต่ข้าวประเทศไทยครับ ขายโลละ 5 บาทครับ เอ้ย ครองแชมป์ข้าวถืกครับ ตอนขายนะครับ ตอนซื้อกินก็ครองแชมป์ข้าวแพงครับ <laughs> นี่คือประเทศไทยนะครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะครับ พี่น้องบ้านเฮา คันราคาสูงกว่านี้เกษตรกรก็สิรวยเนาะ เขาเจ้าย้านเกษตรกรรวย เขาเจ้าก็เลยให้มันอยู่ส่ำนี้แหละครับ ประเทศเฮา คันมันรวยหลายมันสิส่งลูกไปเรียน คันลูกเรียนเก่งก็สิไปสู้ไปงัดกับผู้มีอำนาจบ่ หือ คิดเอาดอกว่า อันนี้ก็ได้เป็นความคิดดอก จักแม่นบ่แม่นก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง ผู้มีอำนาจเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิซอยจั่งใดเนาะ ว่าตอนหาเสียงนี่ก็สิให้ราคาอ้อยราคามันนี่ดีจั่งซั้นดีจั่งซี้ พอเข้าไปเป็นผู้ใดก็คือเก่าครับ ก็อ้างว่าตลาดโลกเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ โอ้ย สุดท้ายก็คือเก่าครับ ประเทศเฮาคือเก่าครับ จั่งใดก็สู้ต่อไปล่ะครับ พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ